หลังนี้เบ็ดบ่อยู่คือเก่านะครับ ดึงเข้าป่านะครับบ่รู้มันหยังนะครับเนี่ย มันหยังครับเนี่ย โอ้ย งูครับ งูมากินปลาผมแล้วครับเนี่ย โอ้ย งูกัด งูตัวบักใหญ่ครับ โอ้ย คายแล้วครับ โอ้โห ปลาเข็งตัวบักใหญ่ครับ งูก็มากัดปลาอีก <laughs> ถ้ามาบ่ทันนี่เซ็ตงูเลยนะครับ ดึงเข้าป่าหญ้าเลยมากินงูตัวบักใหญ่ กัดปลาผมหลังจนเป็นแผลครับ โอ้เด็กปลาเข็งใหญ่ครับ เศร้านะครับ รู้สึกว่าตัวนี้ มันสิดึงลงไปในป่านะครับ มันก็นะครับ อึ๊บ ยังอยู่บ่นะครับ ยังอยู่ครับ ยังควันอยู่ครับ โอ้โห พันหญ้านะครับ โอ้ติดหญ้านะครับหน่อยนึงนะครับ โอ้ ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็ชอบชวนหานะครับกสิพามาใส่เบ็ดนะครับเลาะทุ่งนานะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องหาเหยื่อของ เบ็ดเฮาก่อนนะครับ นี่เลยครับ ปูน้อยนะครับ ปูน้อยกลับไปหาเหยียบตามทุ่งนาเนี่ยนะครับ เพราะว่า เพิ่นสิอยู่ตามน้ำใกล้สิแห้งแบบนี้ครับ ทุ่งนาที่เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วนะครับมันจะมี น้ำเป็นหย่อมๆนะครับ ทีนี้เราก็ไปหาเหยียบเอาเลยนะครับ เพิ่นอยู่ตามริมป่าหญ้านี่นะครับป่าข้าวนะครับ เหยียบไปเหยียบมาเพิ่นก็ขึ้นมานะครับ ปูน้อยนะครับถ้านกบ่กินเบิดก็ยังสิหลายนะครับน่าสิหลายนะครับบางจุดนี่นกกินเบิดนะครับ หายากจักหน่อยนะครับ เหยื่อปูน้อยนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ นี่ครับ เราก็เก็บเอานะครับเพิ่นก็ไต่ขึ้นมานะครับ พอได้ใส่เบ็ดนะครับ เพราะว่าเหยื่อ อย่างอื่นเราต้องไปหา ที่อื่นนะครับพวกเขียดพวกอะไรนะครับ เขียดต้องไปเอากลางคืนนะครับช่วงนี้นะครับ บางทีผมก็สิไปหาเอาเขียดมาไว้สำรองพร้อมนะครับแต่ตอนนี้เอาปูน้อยก่อนนะครับขั้นแรกนะครับ เหยียบไปเหยียบมานะครับ พอได้เก็บเรื่อยๆนะครับ ในเมื่อพอแล้วเราก็ นำเบ็ดนะครับ ไปเลยนะครับทีนี้ไปตามหมายที่เรา จ้องเบิ่งนะครับตรงใดปลามันหลายนะครับ ไปสอดแนมเบิ่งปลามันหลายเราก็ ทำการนะครับ ไปเสียบนะครับ การเสียบก็เสียบตรงใกล้ๆตามันนะครับนี่ครับตรงกระดองนะครับ ให้ มิ่นที่สุดนะครับเดี๋ยวมันตายนะครับถ้าเสียบเข้าตรงกลางกระตูนะครับ และเวลาปักนะครับ ก็ให้เหยื่อของเรานะครับ ลอยอยู่ผิวน้ำนะครับ อยู่ระดับเดียวกับผิวน้ำนะครับ เพื่อให้มันตีงตลอดนะครับ ขยับตัวตลอดนะครับ เหยื่อของเรานะครับ สังเกตเบิ่งเหยื่อจะอยู่ระดับผิวน้ำนะครับ เหยื่อลอยนะครับ ใส่เหยื่อลอยนะครับ ให้เป็นเป้าของปลานะครับ สังเกตเห็นนะครับ แล้วเราก็วางไปตามจุดเรื่อยๆนะครับ จุดใดที่ว่าเหมาะสมนะครับ ทำการวางนะครับ เบ็ดของเรานะครับ ก็ใส่แบบเก่านั่นครับ ถ้ามันหกหลายมีหญ้ามีหยังมาใกล้เหยื่อเราก็เอาออกนะครับ เดี๋ยวเหยื่อเราขึ้นไปเกาะนะครับ เดี๋ยวปลาสิบ่เห็นเหยื่อของเรานะครับ ก็คิดว่าโอเคแล้วก็ไปใส่บ่องใหม่นะครับ เลาะไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสิเบ็ดเราสิหมดนะครับ ใส่สักหลางสักคันก็ตามนั้นนะครับนี่ครับ การเสียบนะครับ ให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ชัดๆนะครับ ดูสิเห็นบ่เห็นนะครับนี่ครับ เบ็ดผมก็น้อยๆนะครับ เพราะว่าใส่เบ็ดใหญ่เนี่ยนะ ปูสิตายนะครับ หาเบ็ดน้อยๆที่แข็งๆนะครับ ทนทานนะครับ ไม่เป็นสนิมง่ายนะครับ การปักเบ็ดเขาก็ย่างไปตามพื้นที่นั่นแหละครับ ตามสภาพแวดล้อมนะครับ ง่ายแน่ยากแน่นะครับ การระมัดระวังด้วยนะครับ ตกน้ำตกอะไรไปแล้วมันสิบ่คุ้มนะครับ ตรงไหนที่เสี่ยงหรือหยังเราก็บ่ต้องลงไปนะครับเราก็ไปใส่จุดใหม่นะครับ ที่เห็นว่ามีอันตรายนะครับ ก็ปักเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ข้อดีของปูน้อยนะครับ ปลาแนวอื่นสิบ่มาตอดนะครับ ปลาซิวปลาหยังสิบ่มาตอดนะครับบ่ค่อยตอดนะครับ ถ้าเหยื่ออย่างอื่นนี่ ปลาทุกชนิดจะมาตอดเหยื่อเรานะครับทำให้เหยื่อเราหลุดนะครับ แต่ตัวนี้คือหวังผลเลยนะครับ ปลาที่ตัวใหญ่นะครับ มากินนะครับ ตัวน้อยจะบ่ค่อยมากวนเหยื่อของเรานะครับ จุดนี้รู้สึกว่าหญ้าสิรกนะครับ จะทำการแปลงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเหยื่อของเราไปเกาะกับหญ้ากับอะไรที่มันรกนะครับ ติดมันสิเฮ็ดให้ปลาบ่เห็นเหยื่อเรานะครับ นี่ครับเพิ่นสิขยับตัวไปนะครับยิบๆนี่ครับ เป็นที่สังเกตของปลานะครับ นี่ครับ จุดนี้นะครับ มีไม้นะครับ มีขอนนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ มีหญ้าแล้วก็มีขอนนะครับ เบ็ดหลางนี่นะครับใกล้สิค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้ วางไปเรื่อยๆนะครับ ปูน้อยของเฮาก็ แล้วแต่นะครับ มีทั้งตัวน้อยแห้งแล้วก็ตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าเฮาไปหามามันสิ บ่ได้คัดเกรดมานะครับ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ ตัวใดที่มันน้อยๆแห้งกับ ปลาสิมากินเร็วกว่านะครับ นี่ครับหญ้ามันรกก็ทำการ แต่งนะครับ เดี๋ยวเหยื่อเข้าไปติดนะครับ ถ้าปูตัวใดที่ใหญ่เกินนะครับ ใหญ่แห้งปลาก็บ่ค่อยมา มากัดนะครับ เพราะมันใหญ่เกินนะครับ เราก็ สังเกตวิเคราะห์เอานะครับ ตามสายตาของเรานะครับ ก็รอเบิ่งนะครับก็เสียบไว้นะครับ เพราะว่า ใกล้สิค่ำแล้วนะครับ มาใส่ลองเบิ่งนะครับบ่รู้ว่ามันสิกินบ่กินนะครับนี่มันหนาวนะครับ เบิ่งท้องฟ้านะครับ เมฆหนาวนะครับบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนะครับ ทุ่งนาน้ำไว้ห้องบ่แห้งครับ และแล้วก็ผ่านไปหนึ่งคืนนะครับ เพราะว่าใส่ตอนใกล้สิค่ำนะครับได้เวลามายามเบ็ดแล้วนะครับ ปลาเบ็ดตอนเช้านะครับ รู้สึกว่าตัวนี้ มันสิดึงลงไปในป่านะครับ มันก็นะครับ อึ๊บ ยังอยู่บ่นะครับ ยังอยู่ครับยังควันอยู่ครับ โอ้โห พันหญ้านะครับ โอ้ติดหญ้านะครับหน่อยนึงนะครับ โอ้โอ้ เข้าเป้าแล้วนะครับเบ็ดของเราวันนี้ อาจจะหลุดนะครับเพราะมันติดหญ้านะครับโอ้หลุดแล้วครับหลุดแล้ว เรียบร้อยนะครับหนึ่งตัว เหยื่อปูน้อยนะครับ รู้สึกว่าสิเกาะตานะครับเอาขึ้นมาก่อนครับ เพิ่นก็สิเมื่อยหลายเติบแล้วนะครับเพราะว่า สิถึงสิถือหึงแล้วนะครับเกี่ยวหญ้าแน่นะครับ ตัวใหญ่เติบนะครับ เดี๋ยวรอบนี้สิลองใส่ เอาเขียดเสียบนะครับกลางเว้นนะครับ เขียดทรายนะครับนี่ครับ นี่ครับ สิเอาเขียดทรายเสียบนะครับกลางเว้นนะครับลองเบิ่งนะครับ ส่วนเขียดทรายผมก็เอาไฟไปส่องเอา เมื่อคืนนี้นะครับ ตาม ทุ่งนาที่น้ำมันยังบ่แห้งนะครับ มันสิมีอยู่นะครับเขียดทรายนะครับ ไปหาจับเอาพอได้เสียบเบ็ดนะครับ การเสียบก็ ผมลองเสียบตรงข้างมันลองเบิ่งนะครับ ทีนี้ครับเทื่อก่อนเสียบแข้งนะครับ ปลามันไป จู่โจมทางหัวนะครับ
ทีแรกเกาะขานะครับอันนี้สิเกาะ
แล้วมันสิบ่ได้บ่ติดนะครับ ทีนี้ผมเลยเสียบข้างลองเบิ่งนะครับ
ปากลองเบิ่งนะครับ เกาะมิ่นๆนะครับ เพราะว่า เกาะขาแล้วปลาที่ทงนะครับมากัดนะครับ มันแหลมนะครับ หลุดง่ายนะครับ ครับ
ส่วนหลังนี้ก็ยัง อยู่คือเก่านะครับเหยื่อของเรานะครับ ยามรัดเช้านะครับ รอบแรกนะครับของวันนี้นะครับ ที่ใส่มือวานนี้นะครับ มันลมนะครับกลางคืนนะครับ ลมมันแห้งนะครับปลาก็สิบ่เห็นเหยื่อของเรานะครับเพราะว่าน้ำมันสิขยับนะครับ
ร่อนนะครับ
นี่ครับหลังนี้ก็ยังบ่ได้นะครับบ่มีนะครับ
มียังนะครับ
หลังนี้ก็บ่มีนะครับบ่ได้นะครับ แต่นี่เราบ่เสียนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ นี่นะครับเขียดทรายผมก็มาหาแถวนี้แหละครับ ส่องไฟออกกลางคืนนะครับ นี่สิจับอยู่ตาม ต้นเข้านี่นะครับ
นี่ก็ยังนะครับ
คันนี้ก็ยังคือเก่านะครับบ่รอดนะครับเหยื่อปูนะครับ และแล้วก็ได้เวลาเที่ยงนะครับ ต้องลงมาเบิ่งดุๆนะครับ รอบนี้มายามรอบสองนะครับ หลังแรกก็ยังเงียบนะครับเหยื่อก็บ่เสียนะครับ มาหลังเดิมนะครับรู้สึกว่าจะมีการเคลื่อนไหวนะครับ หลังที่มีต่อไม้เนี่ยครับ หลังเก่าอีกแล้วนะครับ
เรียบร้อยนะครับ ติดหญ้าบ่หรือสิหลุดบ่หลุดนะครับ โอ้โห โห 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 ตัวนี้ผมเสียบเขียดทรายนะครับ ตัวนี้ ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ ออกตาเลยนะครับ หลางเก่านะครับ ถือนะครับ รู้สึกว่าหลางนี่สิหมานนะครับ อื้อหือติดแน่นนะครับ ติดจนไหลลงมาทุกที่นะครับ ขอเสียบเขียดอีกนะครับกลางเว้นนะครับ เพราะเขียดยังมีอยู่นะครับ ใส่หมดแล้วเนาะบาด เขียดทรายของเรา มีปูน้อยพร้อมนะครับ ปูน้อยมาเสียบกลางคืนนะครับ เพื่อความทนนะครับ แต่เขียดมันสิกินเร็วกว่านะครับกลางเว้น หลังนี่เบ็ดบ่อยู่คือเก่านะครับ ดึงเข้าป่านะครับบ่รู้มันหยังนะครับเนี่ย มันหยังครับเนี่ย โอ้ยงูครับ งูมากินปลาผมแล้วครับเนี่ย โอ้ยงูกัด งูตัวบักใหญ่ครับ โอ้ยคายแล้วครับ โอ้โหปลาเข็งตัวบักใหญ่ครับ งูก็มากัดปลาอีก <laughs> ถ้ามาบ่ทันเนี่ยเซ็ตงูเลยนะครับ ดึงเข้าป่าหญ้าเลยมากินงูตัวบักใหญ่ กัดปลาผมหลังจนเป็นแผลครับ โอ้เด็กปลาเข็งใหญ่ครับ ปลาเข็งตัวบักใหญ่นะครับเหยื่อลอยเพิ่นก็กินนะครับปลาเข็งยามนี่ครับ ผมปลดก็เสียบสิเสียบเขียดนะครับตอนกลางเว้นนะครับลองเบิ่งนะครับ มาเบิ่ง ปลาเข็งนะครับงูกัดหลังนะครับ เป็นแผลเลยนะครับ ปลาเข็งตัวบักใหญ่นะครับ แล้วปลาคอน้อยตัวนึงนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลางใหม่นะครับ หลางนี้ผมเสียบแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนใส่เขียดแล้วนะครับใส่เขียดทรายนะครับ รู้สึกว่าสิสูงเกินนะครับเดี๋ยวผม ขยับลงอีกครับ เดี๋ยวมันตายก่อนนะครับนะครับ หลังนี้รู้สึกว่าสีเหยื่อมดนะครับร้อนนะครับ รุดนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเสียบเหยื่อนะครับ
และแล้วก็มายามรอบที่สามนะครับ รอบบ่ายสามนะครับ มาเบิ่งนะครับ
สั่นสะเทือนอีกแล้ว หมานอยู่ลางเดียวนี่เลย ยามสามรอบกระทึกสามรอบ โอ้ กินลึกอีก รู้สึกว่าจะกินลึกเกินไปแล้วตัวนี้ ออกได้อยู่บ่ครับตัวนี้ กินลึกครับ ยามสามรอบถึกตารางเก้าครับ หลางนี่ลงมายามซ่าโพดนะครับ เป็นบ่ออยู่ครับ สายเบ็ดเกี่ยวอยู่เทิงเลยครับ น่าสิหลุดเมื่อกี้นี้นะครับ มาบ่ทันนะครับ นี่ครับ ยังปลายังบนทางใต้อยู่ครับ โอ้ น่าเสียดายครับ น่าสิตัวใหญ่ครับตัวนี้ สายเบ็ดขึ้นมาพันอยู่บนเลยนะครับ โอ้ มายามบ่ทันนะครับ เสียดายนะครับ